ผลจากการลงนาม MOU ช่วงที่มีการสัมภาษณ์ มีการสอบถามจากสื่อมวลชน ปรากฏว่ามีแดดดี้ศิธาทิวารี
ค่ะ
เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคไทยสร้างไทยใช่ไหมฮะทำหน้าที่เป็นสื่อมวลชนอีกคนหนึ่งด้วย
อืม
สอบถามไปยังหัวหน้าพรรคก้าวไกล แล้วก็นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วในขณะที่ลงนาม MOU เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลายเป็นประเด็นนะคุณชลันทร ประเด็นที่ว่าแม่ผิดมารยาทหรือเปล่านายแพทย์ชลน่านศรีแก้วก็บอกแบบนี้ว่าถ้าเขาขอโทษเนี่ยผมพร้อมที่จะรับคำขอโทษ
อืม
แต่ว่าเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมอยากจะให้เดินหน้าโดยเฉพาะเรื่องของการไปโฟกัสเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลแหละครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวถึงกรณีที่นาวาอากาศเอกนาวาอากาศตรีศิธาทิวารีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคไทยสร้างไทย ได้ออกมาโพสต์ขอโทษนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการไปรับบรีฟมาหรือเปล่า โดยยืนยันนะครับว่าตนไม่ได้ถือโทษโกรธเคือง แต่ต้องการให้ทุกอย่างอยู่ในร่องในรอยในกรอบนะครับ ถ้าขอโทษตนก็ยินดีรับ ซึ่งในวันที่มีการแถลงข่าวลงนาม MOU ตนกับในส่วนของแดดดี้ศิธาทิวารีเนี่ยนะฮะทำตัวเป็นสื่อ หรือทำตัวเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ทั้งทั้งที่เป็นคนร่วมกันในการลงนาม MOU ร่างมาด้วยกันด้วยคำพูดนี้ถือว่าแรงทุกคนได้ยินและที่สำคัญ การไปเขียนต่อเติมการดื่มสังสรรค์ชนแก้ว มีการพูดคุยจนไปกล่าวหาว่าตนไปรับบรีฟเป็นเรื่องเสียหาย ถ้าจะขอโทษก็ต้องขอโทษตรงนี้ด้วย ยืนยันว่าตนไม่ได้โกรธนะครับ แต่เรากำลังทำภารกิจสำคัญสำคัญที่สุดก็คือการจัดตั้งรัฐบาล MOU ถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายมองว่าต้องทำกัน ดังนั้นการจับมือครั้งนี้คือการมัดกันแน่นอยู่แล้ว ที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยพูดตลอดว่ายอมรับมติมหาชน การที่จะจับมือกันมันเป็นไปได้ไม่ในส่วนของการทำหน้าที่นะครับ และหากมีการขอโทษก็ยินดี เราไม่ได้ถือโทษโกรธเคือง เพราะว่าต้องการทำให้บ้านเมืองเป้าหมายของเราประสบความสำเร็จนะครับ ถัดมานายแพทย์ชลน่านยังได้กล่าวเพิ่มเติม ถ้ายังมีเงื่อนงำหรือเงื่อนไขอยู่ ต้องขอบอกกันตรงๆว่าตนไม่สบายใจ ที่จะร่วมงานกับคุณศิธาทิวารี ไม่สบายใจกับเรื่องนี้ ยกเว้นแกนหลักของพรรคไทยสร้างไทยที่มีอยู่หกเสียงที่สำคัญ ผมก็ต้องมานั่งดูตัวเองว่าตนสำคัญหรือไม่ ซึ่งหากพรรคร่วมรัฐบาลให้ตำแหน่งนาวาอากาศตรีศิธาทิวารี ไม่ว่าจะตำแหน่งใดก็ตาม จะพิจารณาตำแหน่งของตนเองด้วยหรือไม่นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าพรรคแกนนำเป็นเรื่องของพรรคแกนนำที่ต้องไปทำความเข้าใจกับพรรคร่วมอื่นๆ โดยเฉพาะกับพรรคไทยสร้างไทย
ค่ะ
ว่าพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานร่วมกันหรือไม่ หากคุณศิธาทิวารีพูดตนพูดจบนะฮะตนก็จบ แต่ถ้ายังปล่อยปละละเลยแบบนี้ ตนก็ไม่สบายใจนะครับ